สวัสดีครับพี่น้อง
แจมแจม
ตอนเช้าของหมอลำ วันนี้รถหมอลำจอดห่างวัดประมาณ 500 เมตร ฮอดบ่ บ่ฮอดดอก บ่ฮอด บ่พอโลดอก
ขอสองอย่างนี้นะคะ แล้วก็หวาน
ของหนูเอาทุกอย่าง หวานเหมือนกัน เพราะว่าขาดหวานไม่ได้นะคะ เขาก็มาซื้อตำเต้าหู้ครับพี่น้องคะ ไว้จะกินบนรถนะคะ
หน้าวัดตะคูเนี่ยพี่น้อง
วัดตะคูบ่
แม่น
วัดตะคูค่ะ วัดนาพระธาตุ
นั่นล่ะ มาตั้งแต่สมัยเพชรเสมา จะว่ามาฮอดเพชร จะว่ามาฮอดอันรัตนศิลป์แล้วก็มาฮอดใจเกินร้อยอีกพี่น้อง
ปีหน้าได้มาบ่
ปีหน้าไม่ว่าง
บ่รู้คือกันบ่ บ่ว่างบ่
บ่ว่าง ของเขาเต็มแล้ว
โอ้
ปีต่อไป
ปีต่อไปก็จังสิว่าง หากิน หากินก็บ่พอมุมปาก ก็จังแม่นทุกข์แม่นยาก รถมีแต่หนี้แต่สิน
แม่นอยู่ ข้อยเป็นหนี้ไป 700,000 แล้ว
ลูกหลานกลับบ้านคืนนา อากาศตอนเช้าพี่น้อง มื้อนี้ มื้อนี้
โอ้โห 10 บาทเลย
เอา 20 ไม่ได้เหรอ
เอาได้ค่ะ
ของหนูเอาใส่ทุกอย่างนะ สองถุง
ค่ะ
เออ หวานเหมือนกัน
10 บาท เอ้ย 20 ค่ะ
มื้อนี้บรรยากาศ
10 บาททั้งหมด
คล้ายๆ แบบว่ามันนั่น คล้ายๆ ว่าฝนสิตกไหมครับพี่น้องคะ เพิ่นว่าฝนสิตกแน่กะบรรยากาศครึ้มๆ เพิ่นว่าจังซี่นะ
บ่ได้เนาะอยู่เนาะ
ก็บ่แน่ล่ะ พี่น้องทางไหนฝนตกแน่
10 บาท 10 บาท บ่ได้ดอก
พี่น้องทางไหนฝนตกคอมเมนต์ได้เด้อค่ะเด้อ
โอ้ย ทางไหนฝนตก
เอ้า เพราะว่าขอนแก่นบ้านโศกฝนตกเด้
เอ้าเหรอ
เออ อันเห็นไอ้แม็กโพสต์ลง
บอกว่าฝนมันจะมา 19 หรือไหนนี่
17
เออ มา
มื้อนี่แหละ 17 ฮอด
ตกแฮมย้อยดอกบักม่วง
พูดน่ะ ได้ว่าหมอลำเนาะ
ฤดูหนาวมันกำลังสิล่นล่วง ฤดูผ่านไป ฤดูฝนเริ่มใกล้ แทนที่เข้ามาถึง
<laughs> ก็อยากหัวหัวหน้าสิโศกมื้อเช้านี้
เออ นั่นล่ะ
เสียงก็บ่มี
แฟนแสนรักหนุ่มไทย ผู้ใจปลำ ได้งานทำ ยัง
<laughs> งานทำหยังบ่
เออ นี่ล่ะ มันลืมเนาะ
แม่เพ็ญก็ได้อันปิ้งหมูพี่น้องกับปลาตั้งโกพุ่นน่ะ มารุมซุมห้วยหมอลำ
เนี่ย พุ่มพัวเลยค่ะ
แต่รถพุ่มพวงก็บ่พุ่มพวงสมัยยายเพ็ญเอา
พุ่มพัว
<laughs> สู้เขาค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ไปลำศรีสะเกษค่ะ เจอกันนะคะ บ๊ายบาย